99
บ้า มึงนี่ แม่เหมือนแม่เสาไปไส
หารายได้บ่ได้ดอก
ว่า
ไปหาเก็บผักเก็บหยังขายได้ 10 บาท 20 บาทแล้วก็เดี๋ยวคนรู้
มาด่าคนมัน โอ้ บองปลาแดกจังคักจังแน่แท้เนี่ย เอา ยับเข้ามาใกล้ๆ กัน อ้าว ต่อไปตั้งใจตรวจน้ำรับพร เช้า วันที่ 31 มกราคม หมดไปแล้วปีใหม่ 1 เดือน เหลืออีก 11 เดือน คราวเดียวเด้ บุญข้าวจี่ก็วันที่ 8 ที่ 9 เด้อ เห็นผู้ใหญ่บ้านเขาบอก เลื่อนไป 8 9 พะนะ เขาบ่ว่าง มื้ออื่นก็เลือกตั้งตัว บ่แม่น วันที่ 1 ตัว แต่เก่าคือเลือกวันอาทิตย์ อันนี้คือมาวันที่ 1 เมื่อเลขออก สิมีผู้ไปซื้อลงเลือกตั้งบ่ วันที่ 1 เด้อ มื้ออื่นน่ะ วันนี้ก็ออกใหม่ 3 ค่ำ กบบ่มีปาก นาคบ่มีฮูขี้ ไหว้เล้าไหว้แค เอิ้นแม่โพสพขึ้นเล้าขึ้นแคหั่นตั๊ว ธรรมเนียมอีสาน เลี้ยงเหล้าไหไก่กุ้ม ไก่กุ้ม ฮู้จักบ่ล่ะไก่กุ้ม เอิ้นแล้ว เอิ้นลาวมาแต่เดิกๆ ลาวมาแต่ ต้มเหล้าไหไก่กุ้ม โบราณเพิ่นว่า หมากสี่คำ ยาสี่กอกตั๊ว เอิ้นแม่โพสพขึ้นเฮือนขึ้นซาน กากะสมาฮ้องแท้ ผู้ใดสิเป็นหยัง ไปไล่หนีซุมื้อเช้า เช้าหนี หนี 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 ว่าซั่น เช้า เช้าหนี หนี ว่าซั่นดอก สูอย่ามาหาวอยู่แถวนี้เด้อ ว่าซั่น ถืกปืนเด้อ ว่าซั่น แต่นาย เอา ฮอดไสฮอดหั่นละ ไผก็ได้ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ปะฏิสังขา โยนิโส ปิณฑะปาตัง ปะฏิเสวามิ เนวะ ทวายะ นะ มัทธายะ นะ มัณฑนายะ นะ วิภูสนายะ ยาวะเทวะ อิมัสสะ กายัสสะ ฐิติยา ยาปนายะ วิหิงสุปะระติยา พรัหมจริยานุคคหายะ อิติ ปุราณัญจะ เวทะนัง ปะฏิหังขามิ นะวัญจะ เวทะนัง นะ อุปาเทสสามิ ยาตราจะ เม ภะวิสสะติ อะนะวัชชะตาจะ ผาสุวิหาโร จาติ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho.
เที่ยวไม่แจกเบิด
Namāmi. Ahaṃ saccāni mayaṃ bhante āvucāma
Yassa dāni tumhe karaṃ maññatha. Evaṃ hotu. อาหารทั้งมวลนี้เป็นอาหารทิพย์ของญาติของโยม พากันกินกันห่อเด้อ